เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิวาห์ใบสั่งตายใน part ที่2กันต่อนะครับผมมาครับต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่เราโดนชาวบ้านล้อมจนจับตัวได้แล้วก็โดนจับมาขังอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาหาคำตอบกันต่อนะผมนะครับมาว่าทำไมพวกชาวบ้านถึงได้จัดงานแต่งงานให้เราและก็ เหมือนว่าจะจับเราเป็นพิธีบูชายัญให้กับโพธิสัตว์ด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะเหตุอะไรเรามาหาคำตอบกันนะครับผมใน part นี้โอเค เราดูคำแนะนำก่อนเลยครับผมไปยังโถงที่มีรูปปั้นมากมายฐานม้วนไม้ไผ่ที่อยู่ข้างกระถางธูปจะได้รู้ว่าต้องรวบรวมสิ่งใดบ้าง เดี๋ยวนะไปกระถางธูปตรงไหน เราต้องถอยไปใช่ไหม เอ้ยผีเสื้ออะไรเนี่ยบินไปบินมาจับไปได้สักที จับไม่ได้ครับผม โอเคนะเราถอย มีอุ๊ยซาลาเปา อ๋อมันมีจำนวนที่ใส่ด้วยนี่ว่า เอาตายแล้วไม่รู้ด้วยว่าเลขอะไรเลขอะไรละสวยแล้ว ใส่ไปมั่วซั่วด้วยจะตายไปดิ อะไรเนี่ยหมากรุกหมากล้อมอะไรครับเนี่ยโอ้มีแต่ปริศนาเนาะ เอาเย้ เย้ เย้เอาสั่นกระดิ่งได้ด้วยไว้นี่คนเป็นงั้นเหรอฉันนึกว่ารูปปั้นซะอีก เธอคือเถาสินะผมขออนุญาตเรียกว่าเถาสั้นๆกันแล้วกันนะครับผม ในที่สุดเธอก็กลับมาที่หมู่บ้านสักทีอะไรเนี่ยคุณรู้จักฉันด้วยเหรอรู้จักสิตอนเธอเด็กๆฉันยังเคยอุ้มเธอด้วยนะ โตมาหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เลยอ้าวเฮ้ยทำไมคำพูดมันเหมือนกับไอ้ผู้ใหญ่บ้านเลยอะ ทำไมพูดเหมือนกันเลยเลิกอำฉันได้แล้วคุณเป็นใครกันแน่ฉันคือหมอผีเป็นผู้ส่งสารเทวะส่วนเธอก็คือเจ้าสาวกระดาษไง มีหมอผีเพิ่มมาอีกคนแล้วมาจากโรงงานเดียวกันหรือไงเนี่ยอมโพธิสัตว์มีพันหน้าพันปากดูสิที่นั่งอยู่นี่คือหมอผีทั้งนั้นส่วนฉันก็บำเพ็ญพจน์อยู่ที่นี่พวกนี้คือรูปปั้นหมดเลยสินะเป็นรูปปั้นจริงๆด้วยเล่นเอาฉันตกใจหมดนึกว่าเป็นพวกมัมมี่ซะอีกผู้เฒ่าคนนี้ดูแปลกๆแต่ดูเหมือนเขาไม่ได้คิดจะขัดขวางฉันเลิกสนใจเขาแล้วไปหาทางออกดีกว่าเราเก็บอันนี้มาครับผมเดี๋ยวดูซิคืออะไร ใช้ทองแดงหยินหยางสร้างเตาใส่ดอกไม้หยินหยางดินผนังทิศใต้หยาดน้ำฟ้าเผาด้วยไฟของหมอผีจะจุดธูปเทพหกก่อนได้ไม่เข้าใจครับเดี๋ยวดูคำแนะนำก่อนเนาะดึงเข็มชี้จากหุ่นดินเผาจิ๋วบนพื้นในโมเดลบ้านหยินนะครับ ไหนละหุ่น อ๋อนี่ไงบ้านกับหุ่นดินเผานี่คืออะไรดูน่ากลัวจังนั่นคือบ้านปรภพและข้ารับใช้ ผู้กระทำผิดบาปในยามมีชีวิตจะถูกสลักชื่อและแปะอักษรลงบนหุ่นดินเผาเพื่อกักขังวิญญาณให้คอยรับใช้หมอผีอยู่ที่นี่ตลอดไปโอ้โหประเพณีของหมู่บ้านนี้แปลกประหลาดจริงๆ ใช่ จับขังวิญญาณไว้ด้วยเหมือนมองเห็นตัวอักษรบนผนังแวบ โอ้ต้องใช้มือถืออย่างนั้นเหรอถ่ายรูปไหม ไม่ได้เหรอ อันนี้เป็น มังกรสองตัวมีผีเสื้อมันหมายความว่าไงอ่ะ ดูคำแนะนำครับดึงเข็มออกนะครับผมโอเค <laughs> ทำไมภาคนี้มัน jump scare เยอะจังเลยวะคงเพราะว่าช่วงนี้ฉันเครียดๆและเห็นภาพหลอนง่าย ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย ต้องใช่แน่ๆ ไม่ เถา หนูไม่ได้เครียด คือหนูเห็นจริงๆ กูก็เห็นต่อให้หลอกตัวเองฉันก็คงบอกว่าพวกมันคือภาพหลอนฉันไม่กลัวหรอก ต้องใจเข้มแข็งอย่างนี้สิ มันต้องยอมรับความจริงสิ่งที่เราเห็น นี่คืออะไรอ่ะ เอ้า อ้าว อ๋อไอ้ปริศนานี่เอง เดี๋ยวอันนี้เป็นปลา เป็นปลาใช่อันนี้เป็นปลา แล้วอันนี้เป็นมังกร เฮ้ยเลย มังกร อันนี้ก็มังกร อีกอันนี้ก็ผีเสื้อ อ่ะ ไม่ถูกเหรอ ถามจริง หรือว่าสลับกันวะอันนี้ต้องเป็นผีเสื้อวะ ใช่อันนี้ต้องเป็นผีเสื้อ อันนี้มังกร เย้ย แม่งศพออกมาไหมเนี่ย แผ่นดินโอ้โหตกใจหมดดูจะเจอศพ เรากลับไป ถ้ารอบนี้กลับไปเจอ jump scare อ๋อไม่เจอเว้ย แล้วแกจะนั่งบำเพ็ญเพียรอย่างนี้ตลอดเวลาไม่เมื่อยบ้างเหรอท่านเมื่อลงวางเข็มชี้ลงบนเข็มทิศฮวงจุ้ยตรงทางเดินเข็มชี้จะเริ่มหมุน ตรงทางเดินไหนวะ ทางเดินไหนอ่ะโอ้เนี่ยเหรอ ใส่ตัวไหนอ่ะอันนี้เหรอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  งงไม่เข้าใจ อันเนี้ยเหรอ อ๋ออ๋อรู้แล้ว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  นี่ไงมันมีใบให้อยู่แล้วหนึ่งอ๋ออันนี้กดหนึ่งครั้งใช่เหรอ ทำไมมันเลขซ้ำกันตรงนั้นนะอันนี้เหรอ1 2 3 4 5 6หนึ่งก่อนนะแล้วก็สอง โอเค อ่ะลืมเลยหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้1 2 3 4 5 6เหมือนจะไม่ได้เรียงแบบนี้นะอ้าวแล้วเรียงแบบไหนอะครับสร้างเหรอ ผมกดอะไรผิดเปล่าวะก็อันนี้หนึ่งใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยหนึ่งอันเนี้ย2 3 4จะไม่ได้เรียงแบบนี้อ้าว ปริศนาอีกแล้วครับท่าน แล้วต้องกดยังไงอ่ะหนึ่ง ฮะ หรือเรียงอันนี้6 5 4 3 2 1ไม่ได้เรียงแบบนี้อ้าวสลับก็ไม่ได้ เรียงยังไงก็หนึ่ง อันเนี้ย2 3 4 5เอ้าตอนแรกมันไม่ให้อ่ะตอนแรกเรากดถูกแล้วนะ แก้กลไกแบบนี้จริงเหรอทำไมสลักเบาะแส ไว้บนป้ายหิน ซะชัดเจนแบบนี้ไม่รอบคอบเลยเนาะ เมื่อกี้กูยังโง่อยู่เลย <laughs> พูดตรงๆเมื่อกี้กูยังโง่อยู่เลยนะกูกดแล้วมันไม่ได้อ่ะ อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยหอคอยนี่ประหลาดจังข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็กอุ้ยข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็กเหมือนสร้างกลับหัวเลย คิดลึกกันอีกแล้วนะ เก็บค้อนขนาดเล็กจากโมเดลหอคอย อันนี้คืออะไรอะ นอกหมู่บ้านมีจุดที่ฮวงจุ้ยยุ่งเหยิงหยินหยางสลับกันอยู่ เหมาะจะสร้างหอคอยให้องค์โพธิสัตว์พอดีโดยสร้างโมเดลหินแกะสลักเป็นหอคอย6ชั้นไว้ที่นี่ แล้วเส้นสังเวยข้ารับใช้6คนให้คอยเฝ้าที่นี่เพื่อให้องค์โพธิสัตว์คุ้มครองหมู่บ้านของเราตลอดไป เหรอใช่เหรอจะคุ้มครองจริงเหรอ โอ้โหปริศนาอีกแล้วขอดูคำแนะนำก่อนโอเคบนจอบนสนามดูบนสนามบ้าเลยบนผนังไปหมดแล้วลิ้น โอเคมากดข้ามไปเลย มีตัวอักษรที่ฉันไม่รู้จักเพียบเลย นั่นน่ะสิ มันเอาไว้ทำอะไร ค้อนทุบเหรอ ไม่น่าใช่แผ่นหินเหรอไม่น่าใช่ถ่ายรูปไหมไม่น่าใช่ มีอย่างเดียวครับผมคำแนะนำครับ เอ้าให้กลับไปได้ประตูเฉยแล้วก็วาง เดี๋ยวนะวางหมั่นโถนะครับเป็นตามลำดับจำนวนนะครับผมโอ้โหเราใส่ไปกี่ลูกแล้ววะน่ะอันนี้1 4 5 6 7อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8เท่ากันเหรอ1 4 5 8 8โอเคงั้นเรากลับไป ไปไหนวะ ข้างนอก1 4 5 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8เราได้อีกแผ่นหนึ่งมาแล้วมันศิลาเราได้อะไรมาด้วยเทียนโอ้โห เก็บแอปเปิลไม่ได้เหรอหิวจังเลย ถ้าไม่แปลกครับผมได้ยินเสียงไก่เพราะตอนนี้ผมอัดคลิปตอนประมาณเวลาตี 3 อาจจะได้ยินเสียงไก่นะครับผมเนี่ยขออภัย มา เราไปกันต่อเลย กับตัวอักษรหรือว่าหยินหยางอะไรอีกเนี่ยอ๋อใส่นี่ลงไปไง โอ้โห ง่ายนิดเดียวอะฮะดูคำแนะนำก่อนนะว่าไปถูกหรือเปล่า ตำราสาวเล่มในหอคัมภีร์เบาะแสสำคัญมากอ่ะคัมภีร์ห้องไหนวะอ๋อเรามาถูกทางครับผมยามคำนวณหยินหยาง ของช่วงเวลาตกฟากจะอ้างอิงเลขคู่เลขคี่เป็นหลักหยางสีขาวหยินสีดำ ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนดิมันคืออะไรพิธีเซ่นไหว้ ไหว้ใครวะ ระหว่างทางที่พระสังทำจังเดินทางกลับจากชมพูทวีปได้เผชิญกับอันตรายมากมายโชคดีที่ได้โพธิสัตว์หกแขนคอยคุ้มครองจึงกลับมาได้อย่างปลอดภัยหมู่บ้านแห่งนี้คือสถานที่ที่ พลังหยินหยางหกกรมารวมตัวกันพอดีโพธิสัตว์หกแขนจึงสถิตอยู่ที่นี่เพื่อโปรดสรรพสัตว์พระสังทำจังในเรื่องพระสังทำจังมีโพธิสัตว์หกแขนด้วยเหรอคือใครวะเจ้าแม่กวนอิมเหรอไม่น่าใช่นะมีต่อครับเนื่องจากเกิดโรคระบาดขึ้นในหมู่บ้านหมอผีจึงเซ่นสังเวยเด็ก2คนเป็นเด็กหญิงคอยรับใช้โพธิสัตว์หกแขนและคอยลงโทษผู้ที่ไม่เคารพ องค์โพธิสัตว์ต้องเซ่นไหว้ของเล่นให้เด็กหญิงและผู้ชายชอบกระบี่เด็กผู้หญิงชอบกระบองเปล่งเสียงได้ โอเคหมดแล้ว ผู้ชายชอบกระบี่หญิงชอบกระบองที่มีเสียงนะฮะผมง่ายๆ อันนี้อะไรอ่ะวังจ้างกงผมอ่านถูกว่าวังจ้างกง ดูครับ พระคัมภีร์เล่มจริงถูกเก็บอยู่ในหอคอยหกกรส่วนหอคัมภีร์อีกแห่งในวังจ้างกงถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เก็บฉบับคัดลอกและตำราอื่นๆโดยตามหลักฮวงจุ้ยหอคัมภีร์ต้องตั้งอยู่ทิศใต้ของวังและต้องแขวน กระจก8ทิศไว้บนผนังทิศใต้ด้วยหมอผี3คนแรกมีคุณงามความดีในการโปรดสัตว์พวกเขาละสังขารในวังขึ้นไปรับใช้โพธิสัตว์6แขนบนสวรรค์จึงบันทึกไว้ณที่นี้หมอผีลำดับที่1เกิดปีมะโรงเดือนขาน วันชวด ยามโหย ถูกปะยามโหยจำแลงเป็นวัวพิเศษหมอผีลำที่2เกิดจากเกิดปีขานเดือนมะแมวันถุนยามอิน จำแลงเป็นนกศักดิ์สิทธิ์หมอผีลำดับที่3เกิดปีฉลูเดือนมะแมวันมะโรงยามสวีจำแลงเป็นเต่าทมินอันนี้อะไรอ่ะวัวเหรอดูคำแนะนำครับเชื่อมโยงเบาะแสจากตำราแล้วเรียงรหัสผ่านจากลิ้นชักบนนะครับผม จะได้ภาพวาดดำๆขาวๆ <laughs> ดำๆขาวๆโอเคได้อะไรมาโพธิสัตว์6แขนเหรอ ปิดไป ลิ้นชักไม่มีมือจับหว่าเราต้องไปหาลูบิดนะครับ หรือว่าใช้ค้อนทุบไหมทุบไม่ได้งั้นเหรอ อ๋อ แล้วเราเก็บกล่องอะไรได้ไหม เก็บไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ดูดิมันมีอะไรหรือเปล่า โว้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ดึงแล้ว แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เป็นเสียงวัวธรรมดาเหรอกระดาษเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้อ่ะครับอันนี้ก่อนครับแตะตำแหน่งตามภาพบนโมเดลหอคอยตรงทางเดินโดยเรียงจากล่างขึ้นบน เขาสมบูรณ์ห่วงจมูกเขาสมบูรณ์ เขาหักเขาหักเขาสมบูรณ์ได้รับรูปภาพคืออะไรวะ โอเค 1 2แล้วไงต่อครับ 3 4 5 6 โอ้โหดูว่าจำไม่ได้แฮะ อะไรอ่ะกระดาษอะไรอ่ะ งงไปหมดแล้วอ่ะทำไมปริศนามันเยอะเหลือเกิน แล้วท่องเนี้ยอ๋อดาวนี่เอง ตืดจากไหนอ่ะอ้าวชิบหายแล้วจากไหนวะเนี่ย มันจะมีดาวตรงนี้เอ๊ะมันไม่เหมือนกันน่ะ ขึ้นไป อันนี้ แล้วก็ อันนี้หรือเปล่า แล้วก็เอียงมาทางนี้เหรอ อันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเรียงถูกป่ะเนี่ย เขานำซิ ก็เราเรียงตรงนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยถูกแล้วใช่เราเรียงอย่างเงี้ยถูกแล้ว ใช่ป่าวะไม่ใช่โอเคผิดอันนึง <laughs> นึกว่าตัวเองถูก <laughs> เปิดแล้วว่ะ เอาไงล่ะทีเนี้ย ตายแน่เลย อะไรปริศนาอีกแล้วเหรอหนึ่งโอ้โหปริศนามาเยอะจัดเลยครับภาคนี้ ดูคำหน่อยสิคืออะไร กล้วยไม้อเวจีมีแค่1 ใน 100ที่มีโอกาสเป็นดอกไม้หยินที่แท้จริงทำให้คนทะลวงหยินอย่างได้ดอกไม้นี้ไม่อาจแยกแยะได้ด้วยตาเปล่าแต่มันสามารถดึงดูดผึ้งและผีเสื้อได้ ใช้ค้อนนะครับตีกระดิก ตีกระดิกอะไรตีละครังไอ้บ้า เอา ตีอะไรก่อนแล้วเนี่ย ตีละครังราวในท่าไม่ถูกทำนองและได้รับนกหวีดถูกทำนองแล้วกูจะรู้ทำนองไหมเนี่ย อ๋อ ถูกไหม ข้ามไปเลยดีกว่าง่ายดีนะ นกหวีดก็มาว่ะนกหวีดจริงๆเมื่อกี้นกหวีดคานออกมาแล้วไงต่อล่ะครับกลับไปที่เดิมบอกโอ้ยผู้เฒ่าเจ้าเป็นเจ้าสาวกระดาษที่ฉลาดจริงๆแม้แต่กลไกหอคัมภีร์เธอก็ยังแก้ได้พวกคุณเชื่อเรื่องซีซัวเหล่านี้จริงๆหรอในวังใต้ดินแห่งนี้มีลัทธิและประเพณีพื้นบ้านปะปนกันไปหมดยังมีโพธิสัตว์หกแขนอะไรนั่นอีกอย่าเรียกชื่อท่านตรงๆแบบนั้นต้องเรียกว่าท่านโพธิสัตว์ท่านมีพลังครอบจักรวาลเชี่ยวชาญทุกมนต์คาถาครอบจักรวาลอะไรกันพวกคุณบ้าไปแล้วเหรอผู้ใหญ่บ้านก็ประหลาดเดี๋ยวก็พูดถึงฤกษ์มงคลเดี๋ยวก็พลิกลิ้นบอกว่าตัวเองจัดงานเลี้ยง1 วันนี่มันด้นสดหลอกคนอื่นชัดๆเจ้านั้นยังมีพลังไม่พอไม่ควรให้เขาเป็นหมอผีแทนเลยตอนนี้ฉันเป็นหมอผีฉันไม่อยากฟังคนเพี้ยนรำลึกความหลังรีบหาทางออกดีกว่าใช่ รีบหาทางออกครับดูคำแนะนำอ้าวไอตัวเลขจากห้องนั้นอีกแล้วนะครับผม6 2 6 4ได้อะไรมา ตัวหมากขาวดำเหรอเอาไว้ทำอะไร สื่อถึงอะไรอ่ะ รอบีบากแต่วางไม่ได้ โอ้ มันให้ไปวางที่ริมชัก แหมอะไรก็นึกว่าวางไว้นี่ โอ้เฮ้ย ริมชักไหนวะ อ๋อนี่ไงลืมไปเลยว่าอยู่ตรงไหนละ ได้อะไรมากระบอกพู่กันหนอ เฮ้ยเราต้องเอาพู่กันไปไอ้นี่ไหม ไปเนี่ยเออเนี่ยไอ้กระบอกพู่กันเนี่ย ใช่ไหม เราก็เขียนหรือว่าเราต้องเป่านกหวีด ไม่แน่ใจครับผมแต่ตอนนี้ของเราเยอะมาก ดูคำแนะนำครับ ใช้กระบอกพู่กันลองหยดน้ำฝนในถ้ำอ้าวยังไปต่อในถ้ำเหรอนึกว่าสุดแค่นี้แล้วต้องกลับมานะเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเวลาจะหมด เฮ้ยเวลาจะหมด เสร็จก่อน ชิวๆชิวๆไอ้น้อง แล้วเราต้องไปไหนต่อไหมครับเนี่ยหรือต้องแบบกระดาษตรงนี้เอ่ยยังไงครับผมว่าต้องเป็นอะไรในบ้านหลังนี้แหละ เนี่ยพู่กันเนี่ย เชื่อปะล่ะ มันต้องใช้พู่กันน่ะ ใช้กระบอกพู่กันใส่น้ำกับกังหันน้ำในโมเดลบ้านหยีดนะครับเพื่อเปิดประตูได้รับตลับชาร์จเหรอหรืออะไรเนี่ยแหละ อ่ะ เอา เปิดไม่ได้เหรอ เอ้า ให้หมุนเหรออ๋อเอาน้ำใส่นี่นึกว่าใส่หน้าต่าง โอ๊ยทำอะไรอ่ะ ดูคำแนะนำครับ ใช้ตลับชาร์จนะครับที่ผนังด้านหลังรูปปั้นเด็กหญิงชายเพื่อจับผีเสื้อไอผีเสื้อตัวนี้จับยากนั่นเองนะฮะ มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วลงมาลงมา เฮ้ยทำไมมันชอบอะไรแบบนี้วะ ชอบตลับชาร์จเหรอเฮ้ยผีเสื้อมา โมะเข้าให้เออสองคนจะทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะ อย่านะเว้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีปุ่มให้กดด้วยเอาแล้วไงปริศนามาอีกแล้วครับไม่มีอะไรตรงนี้ขอดูคำแนะนำก่อนใช้ภาพวาดแทนกระดาษแข็งดึงอิฐบนผนังออกมานะครับจะมาพบไม้บรรทัด คมกริบ ใช้ผ้ายันอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เป็นถาด ดูซิ ถึงคุณเหลียงขอโทษด้วยฉันไม่อาจตอบรับความรู้สึกของคุณได้ฉันคือเจ้าสาวกระดาษที่ต้องใช้รับใช้องค์โพธิสัตว์ไม่อาจรักกับคนธรรมดาได้อย่าคิดว่าการให้ลิปสติกจะทำให้ฉันรู้สึกดีโปรดออกไปจากหมู่บ้านนี้ซะที่นี่ไม่ต้อนรับคุณวันที่14เดือน7ปี15นะครับผม2015เราเก็บมาก็คือแบบทำไมหมู่บ้านหลังนี้มันชอบบูชายันอะไรกันวะไม่เข้าใจอะครับ คืองงมากระดับเย้ยเจ้าสาวกระดาษต้องเพียบพร้อมสง่างามเลิกวิ่งเล่นไปทั่วได้แล้ววังไม่ใช่สถานที่ธรรมดาระวังเจอปีศาจร้ายปีศาจร้ายอะไรไม่ถึงผีหัวขาดที่ถูกเรียกว่านักรบอาฆาตเหรอ มันคือตัวอะไรกันแน่นักรบอาฆาตคือปีศาจร้ายเมื่อพันปีก่อนที่ไล่ฆ่าคนไปทั่วภายหลังถูกองค์โพธิสัตว์สะกดไว้มันจะออกมาอาละวาดทุกวันสารทจีนและชอบตัดหัวคนเป็นที่สุดเคยเจอนักรบอาฆาตเหรองั้นต้องระวังให้ดีถ้าถูกมันหมายหัวย่อมมีจุดจบไม่ดีนักรบอาฆาตไม่สนใจว่าเธอคือเจ้าสาวกระดาษหรือไม่หรอกนะ ถ้าอยู่ที่นี่มีโอกาสตายถึง 80% บางทีผีตนนั้นอาจจะพูดรู้เรื่องกว่าพวกคุณก็ได้เกิดการทะเลาะกันขึ้นมาแล้วครับยังไงอ่ะเขาคืออดีตหมอผีถ้าอยากได้ของจากเขาก็ต้องเซ่นไหว้เขาก่อนพิธีเซ่นไหว้เขียนอยู่ในตำรานั่นแล้วลองอ่านดูสิน่าสงสัยแฮะคุณหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เธอคือเจ้าสาวกระดาษเธอรู้ว่าต้องทำยังไงมันมีของอ่ะใช้บรรทัดคมกริบขูดผนังทิศใต้จากผนังผุพันในคัมภีร์ครับผมอันนี้มีดาบด้วยว่ะเดี๋ยวต้องไปเอาของมั้ง นะครับ ได้ดินผนังทิศใต้มาเราต้องไปให้นี่ไหมเนี่ยเอาไหม ไม่เอาหรอไม่ชอบหรอนกหวีดไหมไม่ชอบนกหวีดอีกหรอ อาเทียนไหมเทียนก็ไม่ชอบยังดีที่ระบบจำใบหน้าในมือถือไม่นับว่ารูปปั้นพวกนี้เป็นมนุษย์ไม่งั้นฉันคงตกใจแย่เปิดตลับผีเสื้อที่ดงดอกไม้ในถ้ำครับผมโอเค ให้ผีเสื้ออยู่ตามธรรมชาตินะครับแต่ผมสงสัยไอ้พิธีเซ่นไหว้เดี๋ยวผมขออ่านก่อนแล้วกัน มันให้ทำอะไรมันไม่บอกว่าอะไรนะ เซ่นไหว้ของเล่นเหรอ ของเล่น มันไม่มีของเล่นน่ะ ใช้บรรทัดตัดดอกไม้ที่ผีเสื้อเกาะได้รับ กล้วยอเวจีอย่างนั้นเหรอ กล้วยอเวจีเลยนะ มาได้ละแล้วเราต้องไปให้ใครเหรอให้นี่ไหม ใส่อ๋อใส่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ผสมแล้วผสมแล้วสิ่งที่เรียกว่าดินผนังทิศใต้คงใช้เศษผนังแทนได้มั้ง ไม่รู้ดิ เอาเทียนด้วยไหม กระถางธูปหอมกลิ่นจางๆว่ะ นกหวีดไหม น้ำไหมเอาเทน้ำได้เฉย อ้าว ผสมอะไรไปบ้างวะเนี่ย น้ำฝนคงหมายถึงหยาดน้ำฟ้าสินะ แล้วไงต่อเทียนอะไม่ได้หรอนกหวีดไม่ได้หรอไอ้สีแดงนี่คืออะไรนะมันขาดไปอันหนึ่งครับ คือเราต้องไปหามา อ๋อต้องไปจุดเทียนก่อนมา สีแดงคือไฟ เจ้าสาวกระดาษเธอได้ไฟของหมอผีมาแล้ว ทำไมชอบพูดจาประหลาดประหลาดอยู่เรื่อยเลยนี่แค่เทียนธรรมดาเองนะนี่ไม่ใช่เทียนธรรมดานี่คือร่างจำแลงของหมอผีที่ละสังขารแล้วเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ขององค์โพธิสัตว์ฮะ หมายความว่าอะไร หรือว่าเทียนนี่คือพวกคุณเอาแต่พูดถึงเรื่องเจ้าสาวกระดาษมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเธอคือเจ้าสาวกระดาษชาติก่อนเธอทำพลาดไปมันจึงเกี่ยวพันมาถึงชาตินี้ แม้จะย้ายออกไปแล้วแต่เธอก็ยังกลับมาอยู่ดี ฉันเคยทำนายเรื่องพวกนี้ไว้นานแล้ว <laughs> คุณทำนายเพราะคุณพูดซีซัวจนทำให้พวกเขามองว่าฉันเป็นเจ้าสาวกระดาษหรือเปล่า <laughs> มันคือโชคชะตาต่างหากฉันเคยบอกว่าเธอจะกลับมาซึ่งเธอก็กลับมาจริงๆ <laughs> หมู่บ้านนี้มีแต่คนเพี้ยนๆเลิกสนใจเขาดีกว่าใช่เลิกสนใจมันเพี้ยนใส่ไฟลงไป อาจจะมีสีแดงแป๊บแล้วไงต่อเป่านกหวีดเหรอ ไม่เป่านกหวีดครับให้ทำอะไรเดี๋ยวดูซิ ปิดฝาโอเคแล้วเก็บกระบี่ไม้ที่หล่นจากรูปปั้น อ๋อนี่คือวิธีเซ่นไหว้งั้นเหรออ๋อทำให้มีกลิ่นหอม เว้ยจะสั่นกระดิ่งทำไมอ่ะ <laughs> เซ่นไหว้ได้เยี่ยมมากพลังของฉันกลับมาแล้วฉันบอกแล้วว่าฉันฉลาดกว่าหมอผีคนใหม่นั่นตั้งเยอะปล่อยเธอไว้ในวังแบบนี้เขาไม่กลัวเธอหนีหรือไงรอทำพิธีในงานแต่งอยู่ที่นี่เฉยๆเถอะคุณหลอกฉันงั้นเหรอโอ๊ยปวดหัวจังเลย เอาสั่นกระดิ่งครับพลังมาเอาพลังมาเอาแตกเป็นไปได้ยังไงแม้กระดิ่งนี้ไม่ใช่ของจริงแต่ก็สืบทอดกันมาตั้งหลายร้อยปีแล้วมันมีพลังขององค์โพธิสัตว์อยู่จะพังได้ยังไงกระดิ่งนี่มันก็เสื่อมเหมือนประเพณีบ้าๆของหมู่บ้านนี้นั่นแหละอย่าไปนะถ้าเธอเข้าไปในโรงละครผีจะปล่อยสิ่งอัปมงคลพวกนั้นออกมานั่นมันเรื่องของคุณเก็บกระบี่ก่อนนะกระบี่ไม้ว่ะไอเด็กคนนั้นชอบกระบี่นะ พลังอะไรก็ไม่รู้ เริ่มซักจะแบบ มั่วซั่วอะไรกันหมด <laughs> เอาวางว่าอ้าวอ๋อนกหวีด วางของเซ่นไหว้แล้วแต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่คิดจะบอกใบ้เป็นการตอบแทนหน่อยเหรอ บอกใบ้หน่อยสิ อ้าวไม่รู้ด้วยคืออะไรคืออะไรวะ ใช้มือถือมองจุดที่รูปปั้นทั้งสอง ผัดกันชี้แล้วกดปุ่มนั้นเมื่อมองผ่านมือถือกดปุ่มตามครบ5ครั้งประตูหินก็จะเปิดออก ทำไมถ้ายืนรูปปั้นสองชิ้นนี้เปลี่ยนไปล่ะ ได้ยินมาว่าสามารถใช้กล้องหรือมือถือถ่ายสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้หรือนี่จะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าฉันมักฝันร้ายและดูหนังสยองขวัญบ่อยๆเลยคิดว่าตัวเองไม่กลัวเรื่องพวกนี้แล้วแต่พอมาเจอของจริงก็ยังกลัวอยู่ดีทำยังไงดี กดอันไหนอะ หนึ่ง เงี้ยเหรอ โธ่ ฉันมอบของให้เธอไม่ต้องมาหลอกฉันให้ตกใจด้วย เอ๊ะเหมือนรูปปั้นสองชิ้นนี้จะไม่ชี้เหมือนเดิมอยากจะบอกอะไรฉันหรือเปล่าไม่เหมือนเดิมยังไงวะ มันชี้เหมือนเดิมนะน่ะ ก็ชี้ตรงนี้ไง อ่ะไม่ใช่หรอ หนึ่งเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ชี้นี้อ๋อ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้ แล้วข้างล่าง โอ้ ตกใจหมดเลยมาหลอกอีก อะไรกัน ฉันเข้ามาในวังใต้ดินทางประตูนี้ไม่ใช่หรอมันน่าจะกลับขึ้นไปบนพื้นดินสิทำไมกลายเป็นบันไดลงได้ล่ะ ช่างมัน ลองไปดูก่อนแล้วกันยังไงก็ดีกว่าอยู่ที่นี่ อยู่กับ ไอ้ฤาษีนั่นผู้เฒ่านั่นแบบโรคประสาทนะเยอะ เฮ้ย บทที่2วาสนาหยิน สิ้นสุด โอเคครับผมสำหรับ part นี้ต้องขออยู่เพียงที่ก่อนแล้วกันนะครับผมนะครับก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว <laughs> รู้สึกง่วงนอน <laughs> เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะครับผมนะครับความสนุกเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ
轻轻呀，妹妹我唱儿来啦，我俩是鸳鸯。飘飘呀。